สวัสดีท่านผู้ชมและเอฟซีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเอทีผู้ว่าไทยบ้านมือวนนี้ข้ามาอยู่ในเกมฟรีไฟกันเราจะมาเห็ดการซุ่มเอาทาปเปิดโตเนาะที่เจียมเพิ่นเอาเของมาใหม่ตอนนี้ข้าก็ได้เห็ดการเ,เติมเพชรเขาแล้วรถเออพันหกสีมาเพชร เดี๋ยวเราไปเดินมุนกันด้วยมุนขังท้ายิทแมนจะใส่ยู่สามเผ็ดเนาะเดี๋ยวมุนกัน,น,น,ด,นด้ยวย มวนข่งที่2มัน66 6รเป็ดะมวนข่งที่สมัน77เเป็ด มันขังที่4มีมนแปดสิดเพชรมนมุนขังที่หาเก้าสิเก้าพชรมนขังที่หกมันลอยสิเอ็ดเพชร นุนขัางที่เจ็ดมันสองล้อยสองเพ็ดได้อันสุดท้ายเซนเคยเนาะสามรอยสามสิบสามเพ็ดตอนนี้ฮ่าก็ได้ทาเปิดตัวมาแล้วนั่นจากที่เา่ากรทาเปิดตัวมาแล้วฮ่าจะลองอ่ไปเข่าหองมูเนาะว่าทาเปิดตัวจะเท่สำไร ไปเดี๋ยวไปเลย สำหรับไปที่มาคิดนี่นึกคำว่าบนคิดนี่เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลดค์และกดติดตามให้ได้ด้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะมาเจอกันใหม่ในนะคลิปหนะ้า